สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปีใหม่เลยครับ
Three, two, one. One more. Three, two, one.
ไปไหนไปไหน
ไปเวียดนาม
โอเค ไหนอะ
ไปเวียดนาม
บินกี่โมง
สามโมงครึ่ง
ถึงกี่โมง
เครื่องเลทก็น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งครับ แล้วก็นั่งรถต่อประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วแต่ว่าติดไม่ติด
เจอกัน Let's go ลุยครับ
Sinh trong thời gian này. Xin cảm ơn sự hợp tác của quý khách. Ladies and gentlemen.
How are you?
Very good.
อะไรครับพี่ อะไรครับพี่ เป็นไงบ้างการเดินทางวันนี้
ก็สนุกดีครับ มันมีครบทุกรสชาติ หนักกว่านี้ผมก็เคยมาแล้ว
ตกหลุมอากาศเป็นไงบ้าง
เหมือนเล่น roller roller coaster เลย
มวนท้อง
โอ้โหแต่ก็เสียวอยู่ตึ๊ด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 ก็วูบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็วูบแต่ตอนนั้นผมดู reaction ของเอ่อของแอร์แล้วก็อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
พนักงาน
เออ
เขาก็ไม่ตื่นเต้นเราก็ไม่ตื่นเต้นแต่ถ้าเขาตื่นเต้นเมื่อไหร่ล่ะน่ากลัวนะอันนั้นน่ากลัว
Finish.
Finish. Now go sleep.
Finally, finally, take long time.
ถึงแล้วนะครับ
สี่ทุ่ม
เวียดนาม
สี่ทุ่ม.